จะค่ำแล้วค่ะ กำลังจะมาเช็คถั่วฝักยาวที่เหลือไว้ทำพันธุ์นะคะ ว่ายังอยู่ดีไหม ฝักใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะใหญ่กว่านิ้วมือแล้วนะ ว่ามีอะไรเจาะข้างบนไหมอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็จะมีอยู่นิดนึงนะคะ มดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมด ฝักอวบอ้วนมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย ใหญ่เท่านิ้วมืออีชั้นละ จะเหลือไว้ลองขยายพันธุ์ต่อว่าจะทำพันธุ์ได้ไหม เหลือไว้หนึ่งฝักค่ะ ที่เหลือก็จะเก็บกิน ก็หันมาดูก็เริ่มจะตกใจ ถั่วฝักยาวที่ 2-3 วันไม่ได้ดูนะคะ แค่พ่นๆไว้ตอนกลางคืนไม่ได้สังเกตว่า มันออกลูกเยอะขนาดนี้ เห็นไหมคะเนี่ย เริ่มสวยแล้ว ใส่ซุ้มกุหลาบนะคะ สวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาเก็บ แล้วนะคะ ฝักสวยมากเลยค่ะ ฝักสวยมากเลย ไม่มีแมลงเจาะเลยนะคะเนี่ย ผลผลิตที่ได้จากการทดลองเลี้ยงกุหลาบนะคะ ก็คือ สารชีวภาพที่ ไว้พ่น เพลี้ยนะคะ เพลี้ยไฟลายแดงสวยมากเลย เนี่ยนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเจาะ ถ้าขยันฉีดนะคะ ฉีดทุกเย็นเลยค่ะ ฉีดตั้งแต่ออกดอกเลยนะคะเนี่ย นู่นนะคะ ห้อยระยงระยาง ตัวนี้เราเลี้ยงแบบชีวภาพเลยนะคะ ปุ๋ยก็ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ยังไม่ได้ใส่เคมีใดๆเลย แล้วก็พ่นแบบว่า น้ำ ที่ใช้พ่นกุหลาบนะคะ ไล่เพลี้ยไฟลายแดง ก็รู้สึกว่าตัวนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเจาะไหมข้างบน แต่ฉีดกันไว้แล้วค่ะ น่าจะมีอยู่นิดนึงเนาะ มดค่ะ ตอนนั้นอะไม่ได้ดู ต้องพ่นทุกวันนะคะ ข้างล่างก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็ฉีดคุมไว้ตั้งแต่ออกดอกเลยค่ะ ดอกแบบนี้เลยนะคะ ฉีด น้ำยาไล่เพลี้ยนะคะ คุมไว้ ก็ช่วยได้นะคะ รู้สึกว่ายังไม่มีแมลงอะไรมาเจาะเลย ต้องรอดูต่อไปนะคะมะเขือเทศ สูตรที่ว่านี้ก็คือ กาแฟนะคะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ สูตรเดียวกับที่ ใช้ทำ พ่นกุหลาบเลยค่ะ ก็จะมารีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ ว่าสูตรที่ฉันเผยแพร่ไปนั้นสามารถใช้กับพืชผักสวนครัวได้ด้วยค่ะ โหระพาก็ได้นะคะ กันพวกราด้วย นะ พ่นอยู่ ตอนนั้นมันขึ้นใบแบบเหลืองๆเราก็รีดใบออกแล้วก็ค่อยพ่น กันไว้ เป็นราสนิมค่ะ ไว้ มาชมติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าสารชีวภาพที่เราทำจากกาแฟ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำยาล้างจานนั้น มีประสิทธิภาพขนาดไหน เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย แค่นี้นะคะค่ำแล้ว สวัสดีค่ะ